สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูมานำเสนอนะคะ หมูกรอบผัดพริกเกลือค่ะ ไปที่ไหนก็ต้องมีนะคะ นี่ค่ะ พี่กาญจน์ก็หั่นหมูกรอบก่อนเลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ หมูกรอบ ถ้าเราทำหมูกรอบไม่เป็นก็ไปซื้อที่ตามร้านมีขายค่ะ ซื้อเข้ามาชิ้นเดียวก็ได้ละ พี่กาญจน์ก็ซื้อเข้ามาเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ หากรอบๆร้านดีๆนะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงนะคะ พี่กาญจน์ ใส่ไว้ใต้คลิปแล้วค่ะ เครื่องปรุงนะคะ มีพริกกระเทียม เกลือน้ำตาลนะคะ ซอสปรุงรสนิดหน่อย น้ำมันนะคะ อ่า เราก็ใส่น้ำมันพืชลงไป อ่า ผัดกับกระเทียมนะคะ กระเทียมนี่เราต้องค่อยๆผัดนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไหม้ คือกระเทียมเนี่ยเราไม่ได้ทุบแหลกนะคะ นะคะ เราสับ ทุบแล้วก็สับ ก็จะเป็น บาง บางอันก็จะเป็นก้อนๆนิดหน่อย อ่า ไม่ได้สับละเอียดนะคะ นะคะ พริกขี้หนูก็หั่นชิ้นใหญ่นิดนึง นะคะ เราคั่วใส่น้ำมันน้อยๆนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ นะคะ เราค่อยๆคั่วไปเรื่อยๆ เหมือนคั่ว เอ่อ เหมือนคั่วกระเทียมนะคะ แต่เราไม่ได้ใช้ใช้เจียวนะคะ เราเราใช้คำว่าคั่วกระเทียมค่ะ คั่วให้เหลืองนะคะ ค่อยๆคั่วค่ะ ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ใช้ไฟแรง กระเทียมไม่สุกนะคะ แต่การกลายเป็นว่าจะไหม้ ค่ะ แล้วเราก็ใส่พริกขี้หนูลงไปนะคะ ค่อยๆคั่วค่ะ การคั่วเลยนะคะ ผสมให้เข้ากัน คั่วไป เขาก็เริ่มสุกแล้ว พริกเริ่มสุก สีเริ่มออกนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ติดกระทะ ค่อยๆคั่ว อันนี้พี่กาญจน์ไม่ใส่น้ำปลานะคะ ก็จะเป็นใส่เกลือแทนค่ะ เพราะว่าตามสูตรเลยค่ะ หมูกรอบผัดพริกเกลือ ไปร้านอาหารไหนก็ต้องมีเมนูนี้ค่ะ เมนูยอดฮิต ค่ะ เริ่มเริ่มเหลืองแล้วค่ะ เริ่มเหลืองเริ่มสุกแล้วนะคะ นะคะ นะคะ ก็จะแห้งนะคะ เป็นการหรี่ไฟนิดนึง เห็นไหมคะ สีสันสวยงามอ่ะนะคะ แล้วก็เติมเครื่องปรุงเลยค่ะ ใส่น้ำตาลไปนิดนึง เกลือหน่อยนึง นะคะอ่านะคะ เกลือนิดนึงค่ะ จะเค็มปลาร่อมแปร่มนะคะอ่าเครื่อง ผงปรุงรสนะคะอ่าคั่วเลยค่ะ นะคะ เหลืองสวยค่ะเนี่ย นี่ก็เริ่มสุกแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ ไม่ติดกระทะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่หมูกรอบที่เราหั่นไว้ลงไปเลยค่ะ ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นะคะ อร่อยค่ะ รสชาติอร่อยมากนะคะ แห้งๆ หมูก็ยังคงความกรอบอยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไหมคะ น่าทานไหมคะ หมูกรอบคั่วพริกเกลือ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ